บริษัทที่อยู่ในเครือของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของจีน ชักดาบอีกแล้วครับส่งผลให้ตอนนี้การแก้ปัญหาของบริษัทที่ล้มละลายซึ่งเป็นขนาดอสังหาริมทรัพย์ใหญ่อันดับหนึ่งของจีนยากลำบากเต็มทีแล้วครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่ D Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
บริษัทที่อยู่ในเครือของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของจีน ชักดาบอีกแล้วครับส่งผลให้ตอนนี้การแก้ปัญหาของบริษัทที่ล้มละลายซึ่งเป็นขนาดอสังหาริมทรัพย์ใหญ่อันดับหนึ่งของจีนยากลำบากเต็มทีแล้วครับ เหิงต้า เรียลเอสเตท กรุ๊ป ชื่อแปลกแน่เพราะมีคุณคนไทยแน่อันนี้ก็อยู่ที่เมืองจีนนะครับเหิงต้า เรียลเอสเตท กรุ๊ปเนี่ยเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์สัญชาติจีนและอยู่ในเครือของบริษัทที่มีชื่อว่า Evergrande พอจะคุ้นไหม ถ้าไม่คุ้นลองกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาของคุยกับบัญชานะฮะ Evergrande เนี่ยเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีนแผ่นดินใหญ่ เจ้าของเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของจีนในช่วงปี 2017 นะรวยกว่าแจ็คหม่านะฮะ แต่ปรากฏว่ากลายเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มีหนี้เสียมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลก เพราะตั้งแต่ในช่วง ปี 2011 ไล่มาเรื่อยๆเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะอสังหาริมทรัพย์และตลาดที่ซบเซาจนกระทั่งเกิดล่มสลายในช่วงประมาณ 2-3 ปีให้หลัง แต่ที่พูดถึงตรงนี้คือบริษัทเหิงต้าเรียลเอสเตทในเครือของ Evergrande มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วครับจนกระทั่งทำให้เนี่ยบริษัทเหิงต้าเรียลเอสเตทกรุ๊ปประกาศล้มละลายครับ นี่เป็นบริษัทในเครือของยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งอสังหาของจีนนะฮะ เหิงต้านี่จริงๆก็ถูกจัดอยู่ในยักษ์ใหญ่อันดับต้นๆของพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โครงการของเขาเนี่ยมักจะไปจับมือร่วมกันในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศ จีนมีส่วนหนึ่งด้วยแต่ปรากฏว่าไม่รอดฮะ บริษัทแห่งนี้ประกาศตัดสินใจล้มละลายและขอศาลพิทักษ์ทรัพย์สินทั้งหมดนะครับกับศาลในนครเบอร์มิวดา และที่สำคัญก็คือว่าบริษัทเหิงต้าเรียลเอสเตทกรุ๊ปเนี่ยเขามีบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงหรือตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ก็ทำเรื่องนี้ชี้แจงไว้ที่ตลาดหุ้นฮ่องกงและทางด้านของตลาดหุ้นฮ่องกงก็เลยตัดสินใจสั่งยกเลิกการซื้อขายของหุ้นบริษัทเหิงต้าเรียลเอสเตทกรุ๊ป ถามว่าทำไมล้มละลายแน่นอนครับแสดงว่าสภาพคล่องมีน้อยกว่าหนี้สินสะสมจนไม่สามารถจะดูแล้วจะมีแววในการชำระหนี้คืนได้นะครับรวมไปถึงดูในอนาคตด้วยเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยครับ เหตุผลหนึ่งที่บริษัทเหิงต้าเรียลเอสเตทกรุ๊ปรายงานกับตลาดหุ้นฮ่องกงก็เพราะว่าไม่สามารถ จ่ายหนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้กับผู้ถือหุ้นกู้ของบริษัทเหิงต้าเรียลเอสเตทกรุ๊ปเป็นจำนวน 4,000 ล้านหยวน 5 บาทคูณครับเท่ากับว่าไม่สามารถจ่ายหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้กับนักลงทุนเนี่ย 19,770 ล้านบาทรวมๆเกือบ 20,000 ล้านนะฮะแล้วก็เลยทำให้บริษัทเนี่ยต้องผิดนัดชำระหนี้เข้าข่ายชักดาบเบี้ยวหนี้นั่นเองครับและในที่สุดมันก็จะพัวพันไปถึงอะไรฮะขนาดบริษัทแม่ล้มละลายไปแล้วยังลากให้กับบริษัทลูกซึ่งตอนนี้ก็มาประกาศล้มละลายถัดมาเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะฟื้นธุรกิจของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดของจีนขณะนี้ยิ่งยากลำบากขึ้นไปใหญ่นะฮะเมืองไทยเราก็เคยเจอนะวิกฤตฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์เมื่อปีอะไรครับ 2540 1997 ยังตราตรึงในหัวใจคนไทยยุคเบบี้บูมเมอร์อยู่เลยนะ Gen X ด้วยเนี่ยนะฮะตอนนั้นใครซื้ออสังหาริมทรัพย์โอ้โหพังกันระเนระนาดและก็ภาวะเศรษฐกิจไทยที่เป็นแบบนี้อยู่ด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการจัดโปรโมชั่นพยายามขายสต็อกเก่าอสังหาของเมืองไทยให้ออกก็ถามท่านผู้ชมครับว่าอีก3เดือนข้างหน้าพูดง่ายๆจนถึงสิ้นปีนี้ท่านผู้ชมจะซื้อหรือไม่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็แล้วแต่ทำเลไหนก็แล้วแต่ระดับราคาไหนก็แล้วแต่นะครับซื้อหรือไม่ซื้อฮะจากนี้ถึงสิ้นปี อสังหาริมทรัพย์ถ้าซื้อก็พิมพ์คำว่าซื้อถ้าไม่ซื้อก็พิมพ์คำว่าไม่ซื้อนะครับ มันสถานการณ์ตรงนี้แย่มากเลยก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับ หุ้นในตลาดหุ้นฮ่องกงเมื่อวานนี้ตกต่ำลงมากที่สุดในรอบ9เดือน หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงดำดิ่งถึงกว่า 25% ด้วยเหตุผลตรงนี้ชัดเจนเลยครับสิ่งสำคัญที่ตอนนี้มันตอกย้ำหนักขึ้นไปขึ้นก็คือว่าวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ของจีนนั้นดูแต่จะมีแต่ข่าวร้ายแบบรายวันและสัปดาห์ชนสัปดาห์ และการที่เขาประกาศล้มละลายก็เท่ากับว่านี่เป็นแห่งที่3ด้วย การล้มละลายแห่งที่3ตรงนี้นี่นะครับถ้าจะมองไปเนี่ย อนาคตของการฟื้นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรืออาจจะเป็นทั้งอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ของจีนแผ่นดินใหญ่จะใช้เวลากี่ปีคำถามแรก 2ฟื้นนั้นจะกลับมาสามารถสร้างความมั่นใจให้กับทั้งผู้บริโภคคนจีนในประเทศและนักลงทุนต่างประเทศที่จะมาซื้อหุ้นกู้ของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จีนต้องใช้เวลาอีกกี่ปีนี่คือคำถามที่2และนั่นหมายความว่าคำถามที่3ก็คือว่าถ้า2อย่างข้างต้นออกมาในทิศทางบวกคือคนมั่นใจถือต่อมันก็จะเกิดภาวะอะไรครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งฟื้นขึ้นจากการที่เฉลี่ยขยายตัวเพียงแค่ 5% ในปีที่แล้วและปีนี้ยังไม่รู้ดีไม่ดีอาจจะเท่ากับ 5% หรืออาจจะต่ำกว่า 5% อีกเนี่ยนะฮะ จีนจะฟื้นตัวได้ ปีไหน และฟื้นตัวแล้วจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนยาวนานเท่าไหร่นี่คือ4คำถามที่เกิดขึ้น กับวงการเศรษฐกิจทั่วโลกหรือแม้แต่คนจีนก็คงจะมีคำถามนี้ในใจว่า จะฟื้นหรือเปล่านะฮะคือถ้ามองสัญญาณอย่างนี้ครับ คำถามแรกก็คือว่าอสังหาริมทรัพย์จีนฟองสบู่เกิดวิกฤตขนาดนี้ถึงจุดต่ำสุดแล้วหรือยังกลับมาถามคำถามนี้เป็นคำถามแรกครับ เพราะว่าถ้ายังไม่ต่ำสุดก็หมายความว่าต้องมีบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในจีนล้มละลายต่อไป ถูกไหมครับถ้ายังไม่ต่ำสุดนะฮะ2 ความสามารถในการชำระหนี้คืนเพื่อที่จะฟื้นบริษัทตัวเองก็ยังคงต้องมีต่อไป ถูกไหมฮะ 3. บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือซึ่งจะจัดอันดับเรตติ้งของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจีน ถึงคราวที่หยุด ไม่ปรับเครดิตลงไปต่ำกว่านี้ใช่หรือไม่ คำตอบคือว่าไม่ใช่ ถูกไหมครับนั้น4สัญญาณทั้งหมดกับ 3-4 คำถามตรงนี้ก็จะเป็นตัวตอบครับว่าอสังหาริมทรัพย์ของจีนจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่ คนที่เคยเป็นผู้บริหารของธนาคารกลางของจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าเกษียณไปแล้วนะครับเขามองในทางบวกครับว่าอสังหาริมทรัพย์ของจีนคงต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1ปีถึง1ปีครึ่งกว่าจะฟื้นฟูสภาพตรงนี้กลับมาแล้วท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่า อสังหาริมทรัพย์เป็นเครื่องจักรเป็นเครื่องยนต์กลไกเศรษฐกิจที่สำคัญของทุกประเทศ และเป็นตัวหนึ่งที่สามารถพอเงินลงแล้วเนี่ยสามารถหมุนเศรษฐกิจได้ครอบคลุม มากในอันดับต้นๆของภาคเศรษฐกิจ และนี่เป็นเศรษฐกิจใหญ่เบอร์ 2ของโลกเบอร์ 1ของเอเชีย และกำลังถูก เต็มไปด้วยหนี้เสียที่มากมายในวงการอสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นดูแล้วเหนื่อยครับนะฮะถึงได้ถามท่านผู้ชมครับว่าจากนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจะซื้อหรือไม่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในช่วงที่เหลือของ3เดือนข้างหน้าจนถึงสิ้นปีนี้ใครซื้อก็พิมพ์คำว่าซื้อนะครับใครไม่ซื้อก็พิมพ์คำว่าไม่ซื้อนะครับแต่ไม่ต้องบอกนะครับว่าจะซื้ออะไรซื้อแบบไหนซื้อราคาเท่าไหร่ไม่ต้องนะฮะนะครับ